หางแดง งาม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  ครับพี่น้อง สวัสดีตอนสายๆครับ ก็ออกมาพบมาปะกันเช่นเคยแล้วครับพี่น้องกับพานุครับผมทางช่องท่านหมื่นคนนอนบ้านครับ พาพี่น้องมาตกปลา ตีไปแล้ว เวทมาสี่คัน มารอดูรอลุ้นรอชมกันแล้วครับพี่น้องว่าจะมีแต่มีตัวหรือเปล่า วันนี้ไม่ค่อยมีปลาขึ้นนะครับเชิงเงียบ ปกติมันจะมีขึ้นทางในช่วงตรงนู้นครับทางในช่วง วันนี้อากาศเอาๆครับเงียบ จากยังไง ไม่มีงานครับวันนี้ ก็เลยเอาออกมา หาหนังลิน เลาะมูลครับ ตีปลาใหญ่ตีปลาใหญ่ไว้สองคันสองคันนี่ตีปลาใหญ่ อันนั้นตีปลาหน่อย ตีปลาใหญ่ตีเข้าไปในนู่นครับช่วงตรงข้างใน อันนี้ตีช่วงตรงกลางๆนี่คอยดูว่า จะนั่นไหม มีแต่มีตัวหรือเปล่า กระชังก็เอาเข็ดครับเอาลงน้ำเอาเข็ดไว้ก่อน นี่จะปลาหน่อยขึ้น ปลาใหญ่ยังไม่เห็นขึ้นเลย ไปเดี๋ยวไปรอลุ้นรอชมกันเลยครับพี่น้อง สวยงามพี่น้อง มาแล้วมาแล้วเดี๋ยวมาแล้ว เข้าฝ่ามือเลย ถอยเลยครับพี่น้องถอยแล้วถอยอีกแล้ว วิ่งวิ่งวิ่งจวดสุดจวด วิ่งจวด จวด ไซส์นี้เป็นเลย สวยงามพี่น้อง นี่ โอเค เออเออ เรื่อยๆครับพี่น้องเรื่อยๆ หางแดง งาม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  หืม สวยงามสวยงาม ไปพี่น้องคลิปนี้ก็จะได้ไว้แค่นี้แหละครับพี่น้องเพราะว่าเขาโทรมาตามว่ามีงานส่งครับผมก็เก็บเบ็ดเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับ ฟ้าก็ พอได้นั่นอยู่ พอได้รุ่นอยู่ครับพี่น้องนี่ โอเคไป พอได้ได้ถอดอยู่ ไปที่ได้ ไปเตรียมตัวไปงานครับพี่น้องยังไงก็ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ได้นะครับก็เดี๋ยวจะพาไปหาอยู่หากินทางไหนก็เดี๋ยวคอยติดตามกันอีกทีหนึงเลยครับพี่น้องโอเคครับผมสวัสดีครับ ฝนก็มาแล้วครับดำมืดเลย โอเคไปพี่น้อง กลับบ้านครับผม